เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม องเมลจิอารีนาเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวสกิลของตัวละครเนซึโกะนะครับผมก็ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการรีวิวสกิลของตัวละครทันจิโร่ไปก็มีหลายคนเนี่ยอยากให้ผมรีวิวสกิลของน้องสาวทันจิโร่ต่อในทันทีนะก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดสกิลของตัวละครเนซึโกะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูฉากเปิดตัวของเนซึโกะกัน ฉากเปิดตัวทำออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะครับงั้นต่อไปเราก็ไปดูรายละเอียดสกิลในเกมกันดีกว่า เริ่มกันที่สกิล passive กันเหมือนเดิมนะครับก็ในทุกๆ สิบสอง วินาทีเนี่ยการโจมตีพื้นฐานของเนซึโกะจะได้รับการอัปเกรดนะครับ การโจมตีครั้งแรกก็จะสร้างความเสียหายแรงขึ้น ส่วนการโจมตีธรรมดาในครั้งที่สองเนี่ยก็จะเป็นการเตะศัตรูลอยขึ้นตามนี้เลยนะครับต่อกันที่สกิลกดใช้สกิลที่หนึ่งนะครับผมเนซึโกะเนี่ยก็จะทำการกระทืบพื้นนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในวงกลมด้านในนะครับผมลอยขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนถ้ากระทืบพื้นแล้วศัตรูที่โดนแค่ขอบวงกลมหรือว่าโดนวงกลมข้างนอกเนี่ยก็จะโดน slow แทน ประมาณนี้นะ จะโดนเอฟเฟกต์ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นาน หนึ่งจุดสอง วินาที มาต่อกันที่สกิลที่สองนะครับ เมื่อเรากดใช้สกิลนี้เนี่ยเนซึโกะก็จะทำการกระโดดไปยังทิศทางที่กำหนด ระหว่างกระโดดเนี่ยก็จะได้ต้านทานเวทแล้วก็ได้ต้านทานกายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สี่ วินะครับ และสกิลนี้เราก็จะสามารถกดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการเตะศัตรูให้กระเด็นตามนี้นะดูกันอีกรอบนะครับ เผื่อว่าใครดูไม่ทันนะครับผมก็กระโดดไปรอบแรกก็จะต้านทาน damage นะครับ และถ้ากดใช้อีกรอบที่สองเนี่ยก็จะเป็นการเตะกระแทกศัตรูประมาณนี้ ซึ่งผมก็พอเห็น combo ของเจ้าตัวละครเนซึโกะแล้วนะครับ หลังจากได้ปล่อยมาสองสกิลนะก็ทำการกระโดดไปหาศัตรูก่อนกระแทกพื้นให้ศัตรูลอยนะครับผมแล้วก็เตะกลับมาหาเพื่อนแบบนี้นะสำหรับ combo สองสกิลของตัวละครเนซึโกะนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สกิลที่สามกันสกิลที่สามนะครับ เมื่อกดใช้สกิลนี้เนี่ยเนซึโกะจะทำการย่อร่างกายตัวเองลง สาม วินาที แล้วก็จะทำการเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ให้ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างอยู่ในร่างที่ได้รับการย่อตัวอยู่นี้นะครับ ก็จะได้รับ buff ในการลดความเสียหายลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็จะการการโจมตีธรรมดานะครับผม แต่ว่าระหว่างที่อยู่ในร่างตัวเล็กเนี่ยก็จะไม่สามารถทำการกดโจมตีธรรมดา หรือว่าใช้สกิลได้ เว้นแต่เราจะทำการกดใช้สกิลนี้อีกครั้งเพื่อบังคับให้เนซึโกะเนี่ยกลับมาร่างเดิมและผมขอคอมเมนต์เกี่ยวกับสกิลที่สามหน่อยแล้วกันนะครับ ผมอยากจะบอกว่าสกิลที่สามเนี่ยเป็นสกิลที่น่ารักมากๆเลยนะครับผมตอนที่เนซึโกะเนี่ยย่อตัวลงนะท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับผมว่ามันน่ารักขนาดไหนนะ บวกกับท่าวิ่งแบบนี้ด้วยนะครับเรียกว่าเหมือนในอนิเมะมากๆ และสุดท้ายก็มากันที่สกิล ulti นะครับผมสกิล ulti เนี่ยเราก็จะสามารถเลือกปล่อยไฟไปยังทิศทางที่กำหนดได้นะครับเมื่อเราทำการปล่อยไฟไปแล้วเนี่ยศัตรูที่อยู่ในไฟของเราก็จะโดน damage ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที และก็จะโดนลดการต้านทานพร้อมทั้ง slow ลงอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ และสกิลนี้ก็สามารถใช้ควบคู่กับสกิล ulti ของทันจิโร่ด้วยนะครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์เชื่อมโยงกันนะ ถ้าเราวางไฟแบบนี้แล้วตัวละครทันจิโร่เนี่ยใช้ ulti วิ่งผ่านไป ก็จะช่วยให้ทันจิโร่นะครับผมสร้างเอฟเฟกต์เพิ่มเติมใส่เป้าหมายได้ และก็ยังมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายเกราะให้อีกด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดสกิลของตัวละครเนซึโกะในเกม โอเมจิ Arena Server จีนนะครับผมก็รายละเอียดสกิลส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่จะไม่ได้ทำ damage อะไรรุนแรงมากมายนะเพราะตัวละครเนซึโกะเนี่ยจะมาเป็นสายแท้งนะครับสกิลส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกิลในการทำจังหวะให้เพื่อนร่วมทีมทั้งนั้นเลย ก็เป็นว่านะครับเผื่อว่าคลิปนี้มันจะสั้นไปเดี๋ยวผมจะขอทำการแถมการรีวิวสกิลอีกตัวละครหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นตัวละครคุโรสกิอิจิโกะนั่นเองนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากรู้ว่าสกิลของเจ้าตัวละครอิจิโกะในเกม โอเมจิ Arena เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็มาเริ่มกันที่สกิล passive ของเจ้าตัวละครอิจิโกะนะครับผมทุกครั้งที่เจ้าตัวละครอิจิโกะเนี่ยทำการใช้สกิลจะได้รับ buff นะครับผมมาหนึ่งชั้นนะครับแต่ละชั้นเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตี หก หน่วยเจ้าตัวละครอิจิโกะจะสามารถทับซ้อนกันได้สูงสุด ห้า ชั้นนะครับและจะอยู่ได้นาน ห้า วินาที ต่อกันที่สกิลที่หนึ่งนะครับอิจิโกะจะทำการปักดาบลงพื้นจะสร้างความเสียหายและก็จะ slow ศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์นาน หนึ่งจุดห้า วินาทีสกิลที่สองนี้ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นดาบไปถ้าโดนศัตรูก็จะสร้างความเสียหายกายภาพสกิลที่สามนะครับก็จะเป็นสกิลในการ teleport นะครับหลังจาก teleport เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มความไวตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์นาน สาม วินาที แต่ถ้าเรา teleport ไปแล้วทำการตีโดนศัตรูนะครับการโจมตีพื้นฐานของเรา แต่ละครั้งก็จะช่วยเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มความเร็วได้ หนึ่ง วิ ก็จะสามารถทับซ้อนกันได้สูงสุด ห้า วินาทีต่อกันที่สกิล ulti นะครับผมก็จะเป็นสกิลในการเปิดบังไคนั่นเองนะครับเมื่อเราทำการเปิดบังไคเจ้าตัวละครอิจิโกะแล้วเนี่ยสกิลต่างๆของเจ้าตัวละครอิจิโกะก็จะเปลี่ยนไปเริ่มกันที่สกิลแรกนะครับก็จะเป็นการ buff ให้ดาบนะครับเมื่อทำการโจมตีโดนศัตรูเนี่ยก็จะทำการ slow ศัตรูนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสกิลที่สองที่ได้รับการอัปเกรดมาแล้วนะครับเมื่อเราทำการปล่อยสกิลไปก็จะเป็นการใช้ท่าเทสึกะเทนโซนะครับผมถ้าโดนศัตรูเนี่ยก็จะทำการลดเกราะศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน ห้า วินาทีสกิลที่สามเนี่ยก็ยังคงเป็นสกิลในการพุ่งเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสกิลที่สามเนี่ยจะสามารถเก็บการพุ่งได้ที่สองครั้งนะก็จะทำการชาร์จการพุ่งในทุกๆสามวินาทีนะครับและระหว่างที่เจ้าตัวละครอิจิโกะเนี่ยอยู่ในร่างบังไคก็จะได้รับ buff ในการเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ลดการควบคุม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และถ้าเราทำการกดใช้สกิล ulti อีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าตัวละครอิจิโกะเนี่ยก็จะทำการโจมตีศัตรูที่อยู่ในระยะนะแต่ถ้าศัตรูไม่อยู่ในระยะนะครับผมเราก็จะไม่สามารถทำการกดสกิล ulti อีกครั้งหนึ่งได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำการกดสกิล ulti อีกครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอิจิโกะก็จะทำการอยู่เฉยๆแล้วก็ทำการโจมตีใส่ศัตรูแบบนี้นั่นเองนะและการโจมตีที่สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีสร้าง damage จริงและเมื่ออิจิโกะเนี่ยทำการกลับสู่สถานะไม่มีบังไคนะครับผมก็จะได้รับโล่นะครับผมในการกัน damage นะซึ่งโล่เนี่ยก็จะคิดจาก damage ที่เจ้าตัวละครอิจิโกะเนี่ยทำการปลดปล่อยสกิลนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการปลดปล่อยสกิล ulti ให้ดูอีกรอบเลยกัน ก็ลองสังเกตดูนะครับตอนที่เจ้าตัวละครอิจิโกะเนี่ยทำการโจมตีศัตรูนะครับผมจะมีหลอดนะครับผมข้างๆเลือดนะเด้งมานะครับผมแล้วพอเราหลุดจากร่างบางไคเนี่ยเจ้าตัวละครอิจิโกะก็จะใช้หลอด damage ที่มันทำได้นะครับผมมาเปลี่ยนแปลงเป็นโล่ให้เจ้าตัวละครอิจิโกะและทีนี้ผมขอเสริมเกี่ยวกับสกิล ulti ของเจ้าตัวละครอิจิโกะหน่อยแล้วกันนะครับเพราะสกิล ulti ของเจ้าตัวละครอิจิโกะเนี่ยถ้าหลอดสีเหลืองด้านล่างไม่เต็มนะครับเราก็จะไม่สามารถใช้สกิล ulti ได้ซึ่งวิธีในการเก็บหลอดสีเหลืองๆนี้นะครับก็ได้มาจากการอยู่เฉยๆให้มันรีขึ้นมาเองนะหรือว่าจะเป็นการใช้สกิลให้โดนศัตรูมันก็จะทำการเพิ่มหลอดเหลืองๆขึ้นมาให้รวดเร็วกว่าเดิมนั่นเองนะครับประมาณนี้นะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในการมารีวิวตัวละครเนซึโกะแล้วก็แถมให้กับการรีวิวสกิลของเจ้าตัวละครคุโรสกิอิจิโกะนะครับซึ่งตัวละครเนซึโกะตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมว่าอีกนานแค่ไหนนะมันถึงจะมีการ collab ในเซิร์ฟเวอร์ global หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยที่เราเล่นกันอยู่แต่ว่าเจ้าตัวละครอย่างคุโรสกิอิจิโกะเนี่ยมันได้ collab กับเซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวละครคุโรสกิอิจิโกะกับลูเคียเนี่ยจะไม่สามารถซื้อได้ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับก็ถ้าจะให้ผมเดาเนี่ยผมคิดว่าการ collab ของเซิร์ฟเวอร์ไทยน่าจะมาเป็นอีเวนต์นะครับ collab แบบจำกัดเวลาใครที่ซื้อไม่ทันนะครับผมก็น่าจะพลาดไปเลยนะต้องรออีเวนต์วนกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วถึงจะทำการซื้อเจ้าตัวละครอิจิโกะแล้วก็ลูเคียได้ก็เป็นว่าใครที่เล่นเกมโอเมจิอารีนาเซิร์ฟเวอร์ไทยอยู่เป็นประจำเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับส่วนตรงนี้ได้นะครับผมว่าเราจะสามารถซื้อเจ้าตัวละครอิจิโกะแล้วก็ลูเคียได้ตอนไหนนะครับแต่ถ้าผมเดาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาเป็นแบบอีเวนต์จำกัดเวลานี่แหละครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปการรีวิวสกิลของตัวละครในคลิปหน้านะครับผมก็ตัวละครในคลิปหน้าเนี่ยผมจะนำตัวละครตัวไหนมารีวิวสกิลก็สามารถกดติดตามกันเอาไว้ได้เลยนะครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันและถ้าใครที่อยากดูรีวิวสกิลของเจ้าตัวละครทันจิโร่เนี่ยก็สามารถกดได้ที่ตัว i มุมขวาบนของคลิปหรือว่าจะเข้าไปดูคลิปในช่องของผมก็ได้นะครับนอกจากตัวละครทันจิโร่เนี่ยก็ยังมีตัวละครดังๆจากเกม mobile อีกหลายตัวที่เราจะสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับกับนอกคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ